สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by G Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะยิ้มมาอยู่ที่ตำบลหนองตำลึง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมาชมบ้านทาวน์โฮมสวยๆ ในโครงการค่ะ หมู่บ้านดอนเจริญวิลล่านั่นเองค่ะ และการเดินทางมายังโครงการนะคะ ก็เดินทางสะดวกสบายค่ะ เพราะใกล้กับทางด่วนมอเตอร์เวย์นะคะ เดินทางผ่านทางถนนเทศบาลสี่ค่ะ โครงการนี้อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนชุมชนนะคะ วัดหนองตำลึงค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับศูนย์การค้ามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะดูโฮม เทสโก้โลตัส บิ๊กซี และร้านสะดวกซื้อแบบครบครันค่ะ ภายในบริเวณโครงการเงียบสงบน่าอยู่ค่ะ เหมาะสำหรับการใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะคะสำหรับบริเวณภายในบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วแล้วก็ตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะยิ้มก็มาอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสองสอง นะคะ บ้านหลังนี้มีขนาดพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางวาค่ะ มีทั้งหมดนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดรถค่ะ เป็นทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นนะคะ เดินจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน คุณผู้ชมจะพบกับห้องโถงค่ะ ขนาดกว้างมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนะคะสามารถที่จะแบ่งสัดส่วนสเปซเนี่ยได้นะคะหลายพื้นที่เลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะโซนแรกค่ะ ใช้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะแบบ living room ค่ะ หรือว่าห้องรับแขกก็ได้เช่นกันนะคะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์นะคะ โซฟา โต๊ะกลาง ชั้นวางทีวี หรือจะติดตั้งทีวีแบบติดผนังเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะว่าผนังเขากว้างมากๆเลยค่ะ ถัดเข้ามานะคะภายในบริเวณของตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะกั้นห้องแยก หรือว่าใช้ชั้นวางนะคะ กั้นสเปซเพื่อทำเป็นห้องทำงาน หรือว่ามุมอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะที่นะคะมีสมาชิกอยู่ในบ้านเยอะๆนะคะ ใช้เป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ ก็สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้ตั้งแต่ สี่ ท่าน หก ท่าน แปด ท่านได้แบบสบายๆค่ะ พื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีการต่อเติมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งบริเวณหลังคาและปูพื้นกระเบื้องนะคะ ซึ่งพื้นที่นี้คุณผู้ชมนะคะ สามารถที่จะ built-in ค่ะ เป็นครัวไทยในการเตรียมอาหารได้ เพิ่มเคาน์เตอร์นะคะ การทำอาหาร หรือว่าจะใช้เป็นพื้นที่ซักล้างค่ะ ก็สามารถทำได้ มีพื้นที่เหลือกว้างๆเลยล่ะค่ะ บริเวณชั้นล่างมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ มีสุขภัณฑ์ครบครันพร้อมกับฝักบัว สามารถอาบน้ำบริเวณด้านล่างได้ เดี๋ยวเราตามไปดูด้านบนกันดีกว่าค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะมี สอง ห้องนอนนะคะ มีขนาดใหญ่พอๆกันค่ะสำหรับห้องนอนแรกกับ Master Bedroom นะคะ ห้องนี้มีขนาดกว้าง มีหน้าต่างค่ะ เปิดรับลมระบายอากาศรอบๆห้องค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถที่จะเปิดไปยังนะคะ พื้นที่ระเบียงนะคะ กับประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ ซึ่งนะคุณผู้ชมค่ะ สามารถที่จะทำการ built-in นะคะ ในส่วนของตัวห้องนอนค่ะ ได้แบบตามสไตล์ของคุณเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนะคะ เพิ่มนะคะกับเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตค่ะ หรือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบครบครันค่ะ ทั้งตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือๆให้ใช้งานแบบสบายๆค่ะ และบริเวณห้องที่สองนะคะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้มีขนาดกว้างเช่นกันค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถใช้เป็นห้องนอนนะคะ ขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ เพิ่มเติมนะคะกับเตียงนอนนะคะ ขนาด ห้าถึงหก ฟุต และเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันค่ะ ซึ่งห้องนี้มีหน้าต่างค่ะ เปิดรับลมบรรยากาศดีๆ บริเวณหลังบ้านและรอบตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ห้องน้ำนะคะ บริเวณชั้นสองเป็นห้องน้ำส่วนกลางใช้ร่วมกันค่ะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครัน
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน ดอนเจริญวิลล่า เริ่มต้นที่หน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรี ขับตรงไป สองจุดแปด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทศบาล สอง จากนั้นขับไปอีก สาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนเทศบาล สี่ ขับตามทางไปอีก สอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่ชมนะคะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ และสนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านทาวน์โฮมสวยๆหลังนี้ในอำเภอพานทองแล้วแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านทางทั้งสองช่องทางด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรานะคะยังมีบริการให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และนอกจากที่นี่แล้วนะคะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่มากๆเลยค่ะ ที่ยิ้มจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ